มาแล้วนะครับ ช่องบ่าวซ่อน ชาแนลนะครับ เราก็มาดูนะครับ พระอาทิตย์ตกดินนะครับ แฟม วันนี้ก็ในบ้านเอาดินลงแล้วนะครับ เสียมจกได้สะ บึ้ม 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 นี่ดินแข็งนะครับ แป๊บ ถ้าไปขึ้นไปอยู่บนบ้านตู้นะครับ จะเห็นชัดนะครับ พระอาทิตย์ตกดินนะครับ สวยนะครับ แล้วก็มาเป็นกำลังใจอยู่ห่วงๆ ห่างๆ นะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ ณ เวลา 17 นาฬิกา 42 นาทีนะครับ ก็ได้บรรยากาศฟีลนะครับ อากาศตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ก็ประมาณทุ่มๆ 1 ทุ่มกว่าๆ ก็จะหนาวนิดๆ นะครับ หมอกก็ลงเยอะนะครับ แป๊บ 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 นะครับ นู่น ฝีมือการถมดินนะครับ ตามร่องนะครับ
ไผดอกขุด
ลุงเดี่ยวขุด <laughs> แม่บ้านสั้นได้ถมดินนะครับ เพราะว่าลุงเดี่ยวก็หวังดีนะครับ เห็นน้ำขังต้นไม้นะครับ ลุงเดี่ยวก็หวังดีนะครับ ขุดร่องเป็นร่องน้ำนะครับ ให้น้ำไหลหมดนะครับ ดังนั้นต้นไม้ก็จะบวมตายนะครับ
แข็งตัวนี้
รถเหยียบ อีกไม่นานก็ อุปกรณ์เราก็จะพังนะครับ เพราะว่าตรงนี้ดินมันแน่นแล้วนะครับ แข็งนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ หนึ่งทีสองทีนะครับ ดูฝีมือนะครับของแม่บ้านนะครับ นี่นี่ ไม่ใช่ย่อยนะครับ ฟึบฟึบฟึบนะครับ ตรงนี้มันแข็งนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ใครเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามช่องบ่าวซ่อน ชาแนล นะครับ ผมก็ขอตัวนะครับ ช่วยแม่บ้านสั้นก่อนนะครับ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ